เอาละค่ะข่าวแรกของเรานะคะจะพาไปดูหนุ่มหล่อคุณชายนะคะคุณชายคนแรกในเรื่องพี่คนโตกองทัพพีคค่ะจะมาเปิดใจกับซิงเกิลล่าสุดค่ะแล้วเห็นบอกว่านะคะตอนนี้เปิดโอกาสให้ เอ FC ออกแบบปกด้วยความฟินความปังมันจะเป็นยังไงเห็นบอกว่าน้องพีคเนี่ย บอกว่าแฟนๆเนี่ยชอบให้ตัวเองเป็นนาตาชาโรมานอฟด้วยอ่ะเพราะว่าภาพสวยด้วยนะคะมันจะเป็นยังไงไปฟังทั้งหมดจากน้องกองทัพพีคเลยค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวมีเพลงครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู comeback แล้วกันเนาะจะเป็น comeback ชื่อว่า Paradise ครับผม แต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นอะไรตอนไหนยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวประชุมทีมกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอ่อจะมีกำหนดการอะไรเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าตอนเนี้ยมีมีแคมเปญให้เอ่อให้แฟนๆทุกคนที่แบบสนใจอ่ะได้ทำกันคือแบบอยากเห็นดีไซน์โลโก้กับดีไซน์ cover art ของตัวอัลบั้มเอ่อตัวซิงเกิลเองอะไรเงี้ยครับ
เป็นการบ้านให้แฟนๆทำถูกปะ
ใช่ครับผมเป็นคุณครูครับตอนเนี้ย เมื่อวานก็ฝากมาแล้วก็มีส่งเอ่อกันมาหลายคนมากเยอะเหมือนกันครับผมก็ดีใจดีใจที่ทุกคนแบบพี่พี่รู้ว่าทุกคนมีมีมีคนที่แบบว่าเอ่อเก่งทางด้านนี้เนาะแต่ว่ายังไม่มีที่ที่สามารถจะเอ่อแสดงออกมาได้อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะบอกว่าจริงๆยังไงศิลปะก็คือศิลปะแหละไม่ว่าจะดีหรือไม่ดียังไงอ่ะก็อยากจะให้ทุกคนได้ส่งมาให้ดูอะไรเงี้ยครับผมคือมีอยู่วันหนึ่งครับมีอยู่วันหนึ่งพี่กำลังถ่ายหน้าฟีด X เนาะเพราะว่าตอนนั้นต้องทำงาน แล้วเราเห็นแบบดีไซน์ของที่แฟนคลับเราไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่อทางโอเชียนหรือว่าทางโอนี่ซึ่งเป็นแบบว่าแฟนคลับของบ้านคู่ของดูดับสอนด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็มีดีไซน์ที่มันเราเห็นแล้วแบบโหสวยอะ แล้วก็บางทีมาเป็นกลุ่มพีคพี่เซนต์แล้วก็มิ้นท์สามคนเป็นคาปิบาร่าเป็น สาม วี เขาก็ทำเป็นคาปิบาร่ารูปคาปิบาร่ามาซึ่งเขาวาดเองอะไรเงี้ยครับ ซึ่งพี่เห็นแล้วแบบคือมีมีคนที่มีมีมีความสามารถทางด้านนี้เยอะมาก แล้วก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้แบบแสดงออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมผู้ชนะมีผู้มีมีรางวัลครับก็ คือคนที่ได้ที่หนึ่งเนาะจากทาง cover art แล้วก็ทางโลโก้อ่ะก็จะได้ไปดูเอ่อพีคถ่าย เอ็ม วี ครับผม Music Video ครับ อาจจะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้ได้ชื่นใจกันครับผมบางทีภาพออกมาสวยมากจนพี่แบบ พี่ไปเอามาจากพี่ๆไปเอาพี่ๆน้องๆไปเอามาจากไหนกันเนี่ยอะไรเงี้ยครับผมแล้วบางทีเขาแบบเอารูปมาแล้วเขามาวาดดีไซน์อะไรของเขาเองแล้วพี่รู้สึกมันมันสวยงามครับผมเอออันนี้เป็นเป็น sequence จากเมื่อเป็นเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ก็จะร่วมกับโปรดิวเซอร์ที่เกาหลีครับผมพี่ก็เขียนเนื้อเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยครับก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าบางทีพี่ก็ถนัดเพลงภาษาอังกฤษด้วยอะไรเงี้ยครับผมคือไม่ว่าภาษาเพลงอ่ะพี่ว่ามันไม่มีไม่มีกำหนดหรอกว่าต้องเป็นยังไงแต่ว่าก็อยากให้เป็นภาษากลางที่สุดที่คนสามารถเข้าถึงได้อะไรเงี้ยครับแต่เพลง วี ไอ พี ที่เป็นภาษาเกาหลี เพราะว่าตอนนั้นพีคเอ่อออกมาจากรายการเนาะก็เลยต้อง คือถ้าปล่อยเมื่อ ห้า ปีที่แล้วมันไม่แปลกหรอกเพราะว่าพี่ออกมาจากรายการแล้วพี่ปล่อยเลยเราทำร่วมกับที่เกาหลีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมาตอนนี้มันคนอาจจะมีคำถามว่าทำไมต้องปล่อยเกาหลี แต่ว่ามันคือเพลงเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว แล้วก็อยากให้มันเป็นความทรงจำของพีคเองด้วยเหมือนกัน
เก่งนะคะทั้งบทบาทการแสดงรวมไปถึงการเป็นศิลปินของน้องกองทัพพีคด้วยติดตามทุกผลงานค่ะ